สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ladypunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่องอังคารคลุมโปง Extreme ตอนที่สอง ตอนชุดวิวาห์อาถรรพ์เริ่มเรื่องมาที่คู่รักคู่หนึ่ง ผู้ชายชื่อแบงค์เป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาส่งแฟนสาวชื่อมิว มิวได้มาเป็นช่างตัดชุดแต่งงานที่ร้านแห่งหนึ่ง ร้านชื่อว่านงนุชเวดดิ้ง ก่อนจะเข้าไปในร้าน มิวบอกกับแบงค์ว่าจะตั้งใจตัดงานให้เก่งๆ จะได้มาตัดชุดของเราบ้าง แต่ดูเหมือนว่าแบงค์จะไม่ค่อยอยากแต่งงานเท่าไหร่ เขารีบเปลี่ยนเรื่องคุย แล้วก็ขับรถออกไป จากนั้นมิวเข้ามาในร้าน เพื่อมาเจอเจนุชเจ้าของร้าน เจนุชบอกกับมิวว่าถ้าทำงานดี เรื่องเงินไม่ต้องห่วง มีค่าคอมให้หนักๆแน่นอน ซึ่งจริงๆแล้วเจนุชแอบไปดึงมิวมาจากร้านคนที่รู้จัก เพราะเห็นว่ามิวมีฝีมือตัดชุดดีมาก คุยกันเสร็จเจก็พามิวมาเดินดูตามชั้นต่างๆของร้าน ชั้นที่สองคือชั้นสำหรับเก็บชุดแต่งงานที่ไม่ได้ใช้ หรืออาจจะชำรุดไปบ้าง ถ้ามิวซ่อมได้ก็ช่วยทำให้เจทีนะ ตั้งแต่คนเก่าย้ายออกไป ห้องนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะดูฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ ส่วนชั้นที่สามเป็นห้องเก็บของ มีพวกหุ่นพวกของใช้ต่างๆ บรรยากาศน่ากลัวมาก แต่ชั้นที่สี่จะเป็นห้องสตูดิโอที่ใช้สำหรับถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง เจนุชพาเดินไปจนถึงชั้นห้า เป็นห้องนอนของมิว สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ มิวหันไปเห็นว่ามันมีชั้นหกอีกชั้น แต่ทำไมเจถึงไม่พาขึ้นไป หลังจากพาสำรวจถึงแค่ชั้นห้า เจนุชก็รีบเดินลงไป พอดูชั้นหนึ่งถึงชั้นห้าเสร็จ เจนุชก็มอบกุญแจร้านให้มิวไปดูแล ลูกค้าส่วนมากจะเข้ามาตอนบ่ายๆ เจเชื่อนะว่ามิวจะดูแลร้านได้ เจจะไปเที่ยวภูเก็ตสัก สามสี่ วัน จองที่พักจองรถเดินทางไว้หมดแล้ว มิวได้ยินแบบนั้นก็กังวลมาก พอเพิ่งเข้ามาวันแรก เจก็พูดต่ออีกว่าไม่ต้องห่วงหรอก คิดว่าเหมือนร้านเก่านั่นแหละ มีอะไรก็โทรหาเจได้ตลอดเวลา มิวก็ได้แต่ยิ้ม เพราะปฏิเสธอะไรไม่ได้ คุยเสร็จเจนุชก็ขับรถออกไป ตัดภาพมาที่ชั้นบนสุดดาดฟ้า มีแท้งน้ำเก่าๆ แถมยังมีผ้ายันแปะเอาไว้อยู่ตัดกลับมาที่มิว หลังจากที่อาบน้ำจัดการห้องเสร็จ เธอก็โทรไปหาแม่ เรื่องงานใหม่ที่ได้เงินเยอะกว่า เธอบอกกับแม่ว่าจะโอนเงินเพิ่มให้สิ้นเดือน แม่ก็อวยพรว่าตั้งใจทำงานนะลูก ก่อนจะวางสาย แม่บอกกับมิวว่าบอกให้แบงค์รีบเอาเงินมาขอแต่งงาน มันยิ่งไม่ได้เรื่องอยู่ เงินไม่กี่แสนเอง มิวก็สวนกลับไปว่าพูดเรื่องนี้อีกแล้ว เรียกแพงไปแม่ ยุคนี้ใครเขาให้ผู้ชายเลี้ยงกัน แบงค์มันก็ตั้งใจทำงานอยู่ ระหว่างที่มิวกำลังคุยกับแม่ เหมือนมิวรู้สึกได้ว่ามีเงาของใครบางคนเดินตามเธออยู่ เธอตัดสินใจหันไป แต่ก็ไม่เจอกับใคร วันต่อมาถึงเวลาเริ่มงานวันแรก มิวบริการลูกค้าอย่างดี แต่ลูกค้าก็ยังไม่ถูกใจชุดในร้าน มิวจึงเดินขึ้นไปดูชุดในห้องเก็บชุดเก่า ระหว่างที่ไปหาชุดอยู่ จู่ๆก็มีชุดโผล่ออกมาตั้งเด่นกว่าเพื่อน ซึ่งมันสวยมากๆจนมิวอย่างอึ้งเพราะไม่เคยเห็นการตัดชุดแต่งงานที่สวยขนาดนี้เธอเอาไปให้ลูกค้าลองและเหมือนว่าลูกค้าจะชอบมากๆแต่ด้วยความที่ลูกค้าตัวใหญ่กว่าชุดไปหน่อยนึงทำให้รูดซิปไม่ขึ้นลูกค้าบอกว่าชอบชุดนี้มากช่วยแก้ไซส์ให้หน่อยได้ไหมอาทิตย์หน้าทันไหมมิวก็บอกว่ามันน่าจะต้องแก้หลายส่วนน่าจะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ค่ะทันใดนั้นเองจู่ๆมิวก็พูดขึ้นมาว่าแล้วทำไมไม่แก้เองล่ะไอ้อ้วนชุดมันสวยของมันอยู่แล้วลูกค้าตกใจมากที่ได้ยินมิวพูดแบบนั้นเธอโกรธมากและเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอเอาไว้ว่าพนักงานร้านนงนุชบริการไม่ดีแถมให้ลูกค้าไปลดน้ำหนักเองอีกมิวพยายามบอกว่าหนูไม่ได้พูดนะคะแต่ลูกค้าก็ไม่ฟังพอได้ยินจากปากของมิวเต็มสองหูเธอขู่มิวว่าจะเอาไปโพสต์ลงโซเชียลแน่ๆด้วยความที่มิวเพิ่งเข้ามาทำงานวันแรกไม่รู้จะทำยังไงเธอจึงตอบกลับไปว่าหนูขอเวลาอาทิตย์เดียวค่ะหนูจะลดราคาชุดให้พี่ด้วยหนูไม่อยากตกงานจริงๆขอร้องนะคะพูดจบเหมือนลูกค้าจะเริ่มใจอ่อนเพราะอยากได้ชุดนั้นมากๆลูกค้าเลยโอเคที่จะให้แก้ชุดแต่ถ้าเสร็จไม่ทันจะโดนเอาคลิปไปลงโซเชียลแฟนของลูกค้าก็แนะนำว่าให้ไปร้านอื่นดีกว่าแต่เจ้าสาวก็ไม่ยอมบอกว่าจะเอาร้านนี้ตกดึกมิวเริ่มนั่งเครียดเพราะเวลาแก้ชุดมันน้อยมากๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าจะแก้เสร็จทันเธอยอมทำงานเกินเวลาเพื่อให้ชุดเสร็จทันเพราะไม่อยากตกงานขณะนั้นเองได้มีเสียงดังจากชั้นบนมิวค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นสี่แล้วเห็นว่ามีของล้มลงอยู่เธอเริ่มกลัวเพราะว่าอยู่คนเดียวทันใดนั้นแบงค์แฟนหนุ่มก็วิ่งออกมาจ้าเอ๋จนเกือบจะทำให้มิวเป็นลมมิวถามแบงค์ว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้แล้วเข้ามาได้ยังไงแบงค์ก็ตอบกลับไปว่ามิวเป็นคนเปิดประตูเองจำไม่ได้หรอมิวได้ยินแบบนั้นก็งงว่าเธอไปเปิดให้ตอนไหนพอเธอนั่งตัดชุดอยู่แบงค์ก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เข้ามามิวใส่ชุดเจ้าสาวแล้วเรียกให้แบงค์ขึ้นมาที่ชั้นสี่ห้องสตูดิโอจากนั้นเราสองคนก็เล่นจ้ำจี้กันอย่างเมามันไงเขินนะดิทีเมื่อกี้ไม่เห็นเขินเลยขออีกรอบได้ไหมมิวก็ตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอคิดไปถึงเรื่องที่แม่มาเตือนให้รีบมาขอแต่งงานอาจจะมีอะไรที่คาดไม่ถึงหรือเปล่าเธอจึงถามแบงค์ว่าจะได้แต่งกันตอนไหนแม่เริ่มถามแล้วพอแบงค์ได้ยินเรื่องแต่งก็โมโหขึ้นมาและบอกว่าแม่เธอก็คิดแต่เรื่องสินสอดไม่เบื่อบ้างไงเงินเป็นแสนเราเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะไร้สาระเกินไปไองานแต่งมันก็แค่ปลอมๆสุดท้ายก็หย่ากันแค่ได้ใส่ชุดโง่ๆไม่มีความหมายอะไรเลยมิวได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเพราะไม่คิดว่าแบงค์จะพูดแบบนี้มันคือความฝันของเธอที่จะได้ใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆพูดจบแบงค์ก็เดินหนีไปปล่อยให้มิวนั่งร้องไห้คนเดียวจนหลับไปพอตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าตัวเองมาอยู่บนโต๊ะเครื่องจักรเย็บและเห็นว่ามีกระปุกลดความอ้วนอยู่ข้างๆทำให้เธอสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ด้วยความรีบที่ต้องทำชุดให้เสร็จทำให้เธอต้องเอาเรื่องอื่นออกไปจากหัวก่อนเช้าวันต่อมา มิวพยายามโทรไปง้อแบงค์แต่ก็ไม่มีการตอบกลับมาจากแบงค์เลยระหว่างที่มิวกำลังจะลงไปเปิดร้านเธอก็ได้เจอกับผีชุดเจ้าสาวเต็มๆหลังจากที่เจอแบบผ่านๆมาหลายรอบมิวสลบไปอีกรอบและตื่นขึ้นมาที่หน้าโต๊ะเครื่องจักรเหมือนเมื่อวานพร้อมกับกระปุกลดความอ้วนเหมือนเดิมตอนนี้ร่างกายของเธอเริ่มผอมแห้งลงเรื่อยๆแล้วก็ถึงวันนัดส่งชุดให้ลูกค้าพอลูกค้าเห็นสภาพมิวก็ตกใจเพราะเหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันจากนั้นทั้งสองคนก็เข้าไปลองชุดกันลูกค้าถามว่าน้องได้นอนบ้างไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าหักโหมจนไม่ได้พักนะมิวก็ตอบกลับไปว่าหนูอยากทำมันให้ดีที่สุดค่ะแต่ยังไม่ทันไรระหว่างที่ลูกค้าใส่ชุดเธอก็โมโหขึ้นมาอีกครั้งและพูดว่าเราคุยกันไปแล้วนี่ว่าให้ขยายไซส์ไม่ใช่หรอทำไมมันเล็กลงงานแต่งกูจะถึงวันแล้วเนี่ยเสียเวลาชิปไม่น่าให้โอกาสเลยมิวพยายามขอโทษเธอบอกกับลูกค้าว่าหนูก็ขยายแล้วนะคะแต่หนูไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้หนูทำงานหนักมากเลยค่ะลูกค้าไม่ฟังและพยายามถอดชุดออกแต่ยิ่งถอดเท่าไหร่ก็ยิ่งแน่นขึ้นเรื่อยๆจนหายใจไม่ออกเธอเดินออกมาหาแฟนที่รออยู่ที่หน้าร้านแล้วขอให้แฟนช่วยแฟนเธอกับมิวก็พยายามช่วยกันถอดออกแต่ก็ไม่ได้ผลทันใดนั้นผีเจ้าสาวก็โผล่ออกมาพร้อมกับหันหน้ามาหัวเราะใส่มิวจนเธอสลบไปพอฟื้นขึ้นมาก็ไม่เจอใครแล้วจากนั้นเธอหยิบมือถือขึ้นมาดูมีสายจากเจนุชโทรมาแต่ไม่ได้รับตอนนี้เกิดเรื่องดราม่าขึ้นเพราะแฟนของลูกค้าเอาไปโพสต์ลงโซเชียลว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดพอร้านบริการไม่ดีแถมทำให้แฟนเขาเจ็บอีกระหว่างที่ดูโพสต์อยู่เจนุชได้โทรเข้ามาอีกรอบเจ๊บอกกับมิวว่าทำไมไม่รับสายเป็นเรื่องใหญ่โตแล้วเกิดอะไรขึ้นมิวก็ได้บอกตรงๆไปว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรตอนนี้หนูไม่รู้จะทำยังไงดีตั้งแต่เจอชุดเจ้าสาวก็มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเจได้ยินว่าชุดเจ้าสาวก็ถามด้วยความสงสัยว่าชุดไหนมิวกำลังจะหยิบชุดเจ้าสาวที่มีประเด็นมาดูแต่เธอก็พบว่ามันไม่อยู่ตรงหน้าแล้วเธอพยายามบอกเจว่ามันมีชุดเจ้าสาวของคนที่ชื่อพีทค่ะเจนุชได้ยินแบบนั้นก็บอกว่ารู้เรื่องพีทได้ยังไงพี่ใกล้จะถึงแล้วรีบลงมารอที่หน้าร้านเลยมิวก็ไม่รอช้าพอเริ่มสังเกตว่ามันไม่ปกติเธอค่อยๆเดินลงมาทีละชั้นแต่พอมาถึงชั้นสองอยู่ๆผีเจ้าสาวก็ผลักมิวไปชนกับตู้เหล็กจนเปิดออกหลังจากที่ตู้เปิดออกมาทำให้มิวตกใจจนช็อกเพราะเป็นร่างของแบงค์ที่โดนผีเจ้าสาวจัดการไปซึ่งในวันที่ทั้งสองคนมีปัญหากันแบงค์เดินลงมาเพื่อจะหนีออกไปส่วนมิวที่นั่งร้องไห้อยู่จู่ๆท่าทีของเธอก็เปลี่ยนไปซึ่งน่าจะโดนผีเจ้าสาวสิงร่างเธอหยิบกรรไกรเดินตามแบงค์ลงมาและจัดการเขาจากนั้นก็เอาร่างของแบงค์มาเก็บไว้ในตู้เหล็กทางฝั่งของเจนุชที่มาถึงร้านแล้วเธอพยายามเรียกหามิวแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเจนุชจึงรวบรวมความกล้าค่อยๆเดินขึ้นมาดูและเจนุชก็ได้เจอกับใครบางคนที่ใส่ชุดเจ้าสาวอยู่เจพยายามเรียกมิวแต่ก็ไม่มีใครตอบสุดท้ายเจลองเรียกชื่อพีทคนที่ใส่ชุดเจ้าสาวค่อยๆหันมาหา นั่นก็คือพีทเพื่อนของเจนุชนั่นเอง ย้อนกลับไปสมัยก่อน พีทเป็นเพื่อนกับเจนุชและเป็นหุ้นส่วนของร้านที่สำคัญเป็นช่างตัดชุดที่เก่งมากๆอีกด้วย ความฝันจริงๆของเธอคือการตัดชุดแต่งงานใส่เอง แต่ด้วยรูปร่างที่อ้วนของเธอทำให้เธอได้แค่ฝัน พีทจึงคอยพูดกับนุชมาตลอดว่าอยากจะหุ่นดีเพื่อให้ใส่ชุดสวยๆได้ พวกลูกค้าเนี่ยทำบุญด้วยอะไรกันนะ ได้ใส่ชุดสวยๆของฉัน หุ่นดีกันจังเลย เจนุชก็ตอบกลับไปว่า พวกเนี้ยเขาทำทั้งตัวกันนั่นแหละ ก่อนจะมาเป็นเจ้าสาวไม่ได้หุ่นดีแบบนี้หรอก พีทก็บอกกับเจนุชว่าให้พาไปทำบ้างสิ เจนุชก็ถามว่าแกไม่กลัวเจ็บหรือไง พีทก็ตอบกลับไปว่าถ้าเจ็บแล้วสวยหุ่นดี มีผู้ชายมาขอแต่งงาน ได้ใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆที่ฉันทำเอง ฉันก็ยอม สุดท้ายเจนุชก็ตัดสินใจพาพีทไปทำ พีทได้สวยสมใจ แต่เธอก็ยังไม่พอใจสักที เป็นโรคคลั่งผอม อัดยาเข้าไปอีก ซึ่งเป็นกระปุกเดียวกับที่มิวเห็นนั่นเอง แต่จุดที่เกิดเรื่องขึ้น คือวันหนึ่งเจนุชเอาชุดที่พีทเป็นคนตัดไปแก้ไซส์ให้ลูกค้าโดยที่ไม่บอกก่อน ทำให้พีทโมโหมาก ไอ้ลูกค้าพวกนั้นมันต้องไปลดความอ้วน ชุดมันสวยอยู่แล้ว ไม่ก็ไปเอาชุดห่วยๆของมึงไปให้ลูกค้าใส่สิ อย่ามายุ่งกับชุดของกู เจนุชได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก เธอพยายามเตือนสติเพื่อนว่าเลิกกินได้ละลดความอ้วนอะสภาพมึงนี่ไม่ต่างจากศพเลยตอนนี้ เพ้อไปใหญ่แล้ว พีทก็ตอบกลับไปว่าอิจฉาละสิที่กูสวยกว่า หุ่นดีกว่า เจนุชก็สวนกลับไปว่ากูทำงานกับคนเพ้อไม่ได้แล้ว พูดจบเธอพยายามแย่งชุดพีทกลับมา เพื่อเอาไปให้ลูกค้าใส่ แย่งกันไปแย่งกันมาจนชุดขาด พีทโมโหมากและพยายามจัดการเจนุช สุดท้ายเจนุชใช้กรรไกรจัดการกับพีทจนนิ่งไป จากนั้นเธอก็เอาร่างของพีทไปใส่ไว้ในแท้งน้ำบนดาดฟ้าชั้นหก ตัดกลับมาที่ผีพีทจัดการเจนุชด้วยกรรไกรที่เธอเคยโดน ส่วนทางฝั่งของมิวเธอได้อยู่ในงานแต่งของตัวเอง แล้วเจ้าบ่าวก็คือแบงค์ที่เหลือแต่ร่าง โดยมีแขกในงานก็คือเจนุชที่เหลือแต่ร่างเช่นกัน พอเธอได้สติก็ตกใจและร้องออกมา พร้อมกับผีพีทที่โผล่ออกมาจากร่างของมิว แล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในตอนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย